สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนี่นะคะ เรามาเยี่ยมป้าดาถึงบ้านเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไปสักที
จ้า
ว่าจะไปที่โรงพยาบาลก็ไถนาหุดตรงนั้นตรงนี้แล้วออกก่อน
มาแวะหาประดานอะไรอย่างนี้เรานะ ไป
ถือไว้ก่อน เดี๋ยวก็จะไปมอบอันนี้ให้น้องเมย์ฝากมาเยี่ยม
อ๋อ คุณเมย์นะคะ
น้องเมเดย์คุณเองเมเดย์พร้อมน้องแฝด
คุณเมย์คุณเองนะคะ น้องแฝดนะคะมาเยี่ยม ป้าดานะคะอ้าวสวัสดีค่ะโว้นั้นมาแต่ทั้งเลย ขุดบ่อปลานะคะเอา
พักผ่อนเป็นเดือนเนาะแม่ดาเนาะ
ไป
แม่ความ
พักก็พักตัวทำไง
พักก่อนพักก่อน
ร่างกายเป็นสิ่งสำคัญก็เป็นธรรมดาแหละเนาะ นี่แหละ เอา มาแล้วก็เอามานั่ง แวะหานะคะป้าดา
ไปก่อน
นี่นะคะ
นี่อ่ะจากน้องเมย์
อืม ขอบคุณ
ฝากมาเยี่ยมแม่ดา
ขอบคุณน้องเมย์แล้วก็คุณเหน่งด้วยนะคะ
ขอให้ป้าดาหายเร็วเด้อหายเร็วๆเด้อุ
สาธ เออขอให้น้องทั้งสองสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญเติบโต
ค่ะ
เป็นเด็กดีน่ารักนะ
ขอบคุณค่ะนะ
เป็นยังไงอาการ หายดีขึ้นนะเนาะนี่
อ่ะ
ดีขึ้น
วาง
โอ
แล้ว
กล้องเลยอ้อ้มวางกล้อง
หายดีขึ้นล่ะ
เออดีขึ้นแล้วเพราะว่า ไปนอน
เป็นไงบ้างที่มาที่ไปยังไงแบบไหน
ที่มาที่ไปวะ
เออ
ก็มันไม่มีสาเหตุเนาะก็มันไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้เป็นไอ
อ๋อ
เออ
จะเป็นแล้วเป็นเลยอย่างงี้บอก
เออแต่ว่า พูดถึงว่า ตอนก่อนหน้านี้เนาะก่อนหน้านี้อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย คือมันเจ็บตรงนี้ ตอนนั้นอะ
อืม
ตำหมกหน่อไม้
โอ้
อ๋อ
เออ
หมกหน่อไม้
เออ
ตำยานางตำข้าวเบื่อหมกหน่อไม้
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้วมันเจ็บตรงนี้เนาะเออ
ก็รู้สึกใช่ไหมรู้สึกว่าเจ็บ
ก็รู้สึกเจ็บตรงนี้ก็เลยไปหาหมอหมอเขาก็ฉีดยาแก้ปวดให้แล้วก็มาก็ตามปกติเนาะตามปกติเราก็ทำงานไปถ่ายคลิปไปก็ไม่ได้ทำงานหนักอะไร
เออ เออ เออ
แล้วทีนี้ มันก็ไม่ได้ไอไม่ได้ไข้ ไม่ได้มีบาดแผลไม่ได้เจ็บ
อืม อืม อืม
แล้วนอน นอนแล้วรู้สึกว่าเอ้า ทำไมหายใจแล้วมันติดขัดทำไมมันมีอะไรมาติดตรงคอ
อ๋อ
เออนอนก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็เลยไปแบบว่าเออมันเสลดติดคอเนาะ
เออ เออก็เลยไป
เราก็ไปเอาออก
เออออกดูอะไรอย่างเงี้ย
เอาออกแล้วมันไม่มีเสลดมันมีแต่เลือด
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
เออ เออ
เริ่มต้น
มันมีแต่เลือดเออเริ่มต้นก็เลยว่าเอ้าเอาออกมาแล้วก็เหมือนมันยังมีอีก
อืม
ก็เหมือนยังมีอยู่อีกก็เลยเอาออกมาก็มีแต่เลือดเลือดเลือด ก็เลยตกใจตกใจว่าเอ้ามันเกิดจากสาเหตุอะไร
อืม อืม
เพราะว่าเฮาก็ไม่ได้ไอมันบอก
แม่นแม่นอืม
เฮาก็ไม่ได้ไอแล้วก็ไม่ได้ไข้
เออ
วันนี้ก็เลยไปหาเพี้ยวเพราะเพี้ยวก็อยู่เนาะ
อืม
เสือก็ไม่อยู่ ไปหาเพี้ยวเพี้ยวพาไปหาหมอแน่ว่าเป็นเพิ่มขึ้นเลือดอ้อหนะ
อืม
ไปหมอเขาก็ตรวจละเอียดล้างท้องล้างอะไร
อืม
เขาก็เผื่อว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นเลือดออกเยอะมันตกค้างอยู่ในกระเพาะเขาก็จะได้เอาออกนะ เขาก็ล้างท้องล้างอะไรให้เรียบร้อยแล้วเขาก็
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง อืม
กลับมา
ค่ะ
เขาก็ถามว่าจะรักษาต่อไหม
อ๋อ
หรือว่าจะไปรักษาที่ไหนตอนนั้น
คุณหมอพูดแบบนี้นะอันนี้ไม่ถึง
เพราะว่าไปหาหมอบ้านม่วงเพราะมันใกล้กว่าถ้าไปวานอนมันจะไกลกว่านะ
อืมอืม อ๋อ
เปรี้ยวก็เลยบอกว่าไปใกล้กว่าดีกว่าเนาะมันจะได้รวดเร็วนะ
อืม ค่ะ
ก็เลย หมอก็เลยถามว่าจะรักษาต่อไหมที่นี่ต่อไหมหรือว่าจะไงเขาก็เลยบอกว่า เพราะว่าค่อยเนี่ยไปรับยาอยู่ที่วานอน
อืม
ก็เลยบอกว่าจะขอไปวานอนเขาก็ให้ไปวานอนก็ไปวานอนไปวานอนทีนี้
อืม อืม
หมอวานอนเขาก็ให้มาตรวจเขาก็ไปเอ็กซเรย์แล้วก็ให้กระปุกมาว่า ให้ไปเอาสลิดมาตรวจนะให้ใส่ตู้เย็นช่องฟิตไว้แบบว่า11
อืม
12 13ค่อยมาทีเดียวนะไม่ต้องไปหลายรอบ
อืม
อืม
ทีนี้ พอตกตอนค่ำมากลับมาจากหาว่าหมอวานอนเนาะ กลับมานอนตอนค่ำมันก็ยังออกเหมือนเดิมตอนกลางคืน
อ๋อยังมียังมี
ตอนกลางคืนก็ยังออกเหมือนเดิม
อืม
ก็เลยบอกว่าโอ๊ย แบบนี้ไม่ต้องรอตรวจแล้วไม่ต้องรอนัดแล้ว
อืม
เราต้องไปหาหมออีก
ไปหาหมอจริงๆละนะต้องไปเจอ
ก็ไปวานอนอีกเหมือนเดิมก็ไปบอกอาการเขาว่ามันยังมีเลือดออกอยู่นะ
อ๋อ อืม
หมอเขาก็บอกว่า ให้นอนที่วานอนงั้นก็นอนโรงพยาบาลนะ
อืม
แล้วค่อยก็เลยคิดว่า ถ้าสมมุติว่านอนโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ไกลเนาะไกลลูกไกลหลานไกลบ้าน
เออ อืม
เกรงใจมันจะลำบาก ก็เลยขอหมอที่วานอนน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอใบส่งตัวมานอนที่สกลได้ไหม
อืมจะเข้าไปเจอหมอที่สกลนครดีกว่าเนาะ
ก็เลย ค่อยก็เลยเอาใบส่งตัวเอาอะไรเรียบร้อย
อืม
แล้วก็นัดวิวแล้วแหละนัดวิวให้ไปรับแล้วแหละตั้งแต่เช้า
ค่ะวันนั้นใช่วันนั้นเจอกัน
แต่ว่าถ้ารอน้องวิวมันจะไม่ทันมันจะช้าค่อยก็เลยไปเอาก่อนนะเอาใบส่งตัวเอาใบอะไรนะ
อืม อ๋อ เตรียมไว้ก่อน
เตรียมไว้ก่อนคือรอน้องวิวไปรับแล้วก็คือมาเลยนะ
ก่อนวิวมา
แล้วก็ได้ใบอะไรเรียบร้อยแล้วก็มา
อ่ะแล้วทีนี้พอไปเจอคุณหมอที่สกลนครแล้วค่ะเป็นไงบ้างทีนี้ ก็คุณหมอว่าไงบ้าง
ก็ พอน้องวิวไปรับเนาะ ก็พากันเดินทางมา นอนในรถนะก็คุยกันมาตามธรรมดาปกตินี่แหละแต่ในความรู้สึกก็คือเหนื่อยอยู่
อืม อืม
มันก็มีอาการเหนื่อยๆอยู่
อืมอืม
ก็นอนในรถ พอลุกขึ้นมามันก็โอ้ออกมาเยอะกว่าเดิม
อ้าว เออ
นั่นแหละก็เลยตกใจเอ้ย
งงเลย เออ
ก็รีบเข้าโรงพยาบาลเลย
อ๋อ
ก็รีบเข้าโรงพยาบาลก็ยื่นเพราะว่าใบเอกสารเราเอามาครบหมดแล้ว
อ่าฮะก็เลยยื่นฉุกเฉินไปเลยเนาะอืม
ไปยื่นฉุกเฉินเขาก็ไปเอ็กซเรย์พาไปเอ็กซเรย์แล้วเขาก็ไปนอน
ไปนู่นนั่นนี่ เจอคุณหมอใหญ่ว่าไงทีนี้
เจอคุณหมอใหญ่ก็คุณหมอใหญ่ก็ยังไม่ได้พูดอะไรก็เขาก็ ถามอาการว่าเออเป็นยังไงไอไหมยังไงอ้วกไหมก็บอกว่าไม่ได้อ้วกไม่ได้ไอ
อ๋อ อืม
เออแล้วเขาก็ฉีดยาฆ่าเชื้อเข้ายาฆ่าเชื้อแล้วเขาก็ตรวจแล้วเขาก็เอากระปุกให้ตรวจเสมหะ
อืม อืม
3 วันเนาะ
อืม
แล้วเขาก็บอก
ผล
ผลตรวจออกมาก็บอกว่าปอดอักเสบ
อื
โอ
ม
โอ้ย้โล่งใจ
ย โล่งใจไม่มีนัดแล้วนะ
ค่อย ไม่มี
อ๋อคุณหมอไม่นัดแล้ว
ค่อยแบบอุ้ยตอนที่คุณหมอยังไม่ได้บอกอาการนะก็เ
เราก็กังวลไป
ฝ้าภาวนาเพราะว่าก็มีหลายคอมเมนต์เนาะมีหลายคอมเมนต์ว่าถ้าอาการแบบนี้นะเป็นมะเร็งนะอาการแบบนี้นะเป็นวัณโรคนะ
คิด อืม อืม เป็นนั่นเป็นนั่นนั่นนี้
มันหนักนะเออก็มันดูจากอาการที่เลือดออกแล้วมันก็หนักเหมือนกันนะ
ค่ะโอเค
ก็ตกใจกังวลโอ้ยคิดมากแต่
โอ้ดีใจด้วยนะคะ
นั่นแหละ
ปลอดภัยไม่เป็นไร
ก็โอ้ยผลออกมาก็ตอนที่คุณหมอยังไม่ได้บอกผลนะโอ้ยก็กลัวเหมือนกันแต่พอได้รับผลแล้วก็ดีใจ
ค่ะ
ก็ขอบคุณ
อ่ะ
FC
พัก
ขอบคุณ
ทุกท่านนะค
ผ่อนเด้อแม่
ค่ะพักผ่อน
ะ
ดาก็เนาะอย่า
ดูแล
ที่เป็นกำลัง
ขยัน
สุขภาพค่ะ
ใจให้
พักสักเดือน
นั่นแหละ
ก็พักก็
สุขภาพมาก่อนเด้อ
เออ
ก็ไม่ได้ไปทำอะไรก็เดินไปเดินมา
แต่คนขยันเนาะก็อยากทำนะนี่
ดูลูกหลาน
<laughs> อดเอาอดเอาเพื่อสุขภาพเพื่อ
ดูลูกดูหลานไปนี่แหละให้ลูกๆเขาไปทำ
ค่ะ
<laughs> เออนั่นแหละ
ค่ะแม่นค่ะ
นั่นแหละก็เลยพักผ่อนนะ
ก็พักผ่อนสบายๆดูคลิปดูอะไรไป
นั่นแหละก็ดูคลิปเพื่อนๆเราก็ถ่ายม่อๆแม่ๆไปนี่แหละลง
อะไรอย่างเงี้ยอืม
นาดำแล้วบ่นาหยอดเอาบ่ปีนี้โอ้ค่อยบัด
ไปพอได้งาน หยอดหยอด
เออ
พึ่งหวานก้าวันนี้ได้
<laughs>
อันมองเริ่มมันเป็นน้ำอ่างๆนะมันมีอ่อนนะก็เอาก้าไปแซมเออ
อืมมีแล้วหวานว่าอยู่บ่กล้า
อันก้ามดดำพอดีมันเหลือมันดำหน้าแล้วแล้วมันเหลือ
โอ้เพิ่นดำแล้วเนาะ
โอ้ยตะกี้น่ะป้าออฟจะมีหัวจักคันแม่นหัวจักนะกามน่ะเหลือได้ดำได้เป็นทงแล้ว
โอ้
อืม
กามมันงามแต่แล้ว
แล้วใครไปเอา
มันถ่ายทิ้งมาแล้ว
โอ้ไม่แจ้งข่าวกันเลยเนาะ
นั่นละมันเสียดายทำไม
อืม
ข้าวเตี้ยบ่โอ
นั่นน่ะ ทำไมนั่นน่ะเจ้าไป้ดำนะโอ้ยได้หลายเบือ
โอ้ยนาค่อยมีน้ำเยอะแยะ
นั่นละทำไมหัวจักนะเจ้าไปดำนะโอ้ยกาพัดงามแต่รายการนะ
อืม
อืม ประมาณนั้น
ขอบคุณหลายๆเด้
นี่นะคะ
ขอบคุณ
อขอบคุณ
สำหรับคลิป
ค่ะ
ป้าออฟขอบคุณ
นี้ก็ต้องขอฝาก
ธรรมดา
ทุกคน
FC ไว้เพียง
วันนี้ก็
ขอบคุณทุก
มี
เท่านี้
กำลัง
โอกาสมา
ค่ะก็ขอสวัสดี
ใจเด้อ
แวะเยี่ยมประดา
ค่ะ